สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้เพิ่นสิให้เป็น งวดสุดท้ายก่อน นะครับเนาะ งวดสุดท้ายของงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกหกครับผม ไอ้หนุ่มสกลครับ ไอ้หนุ่มสกลเพิ่นบอกว่าเพิ่นสิให้งวดนี้ งวดสุดท้าย แล้วเพิ่นสิพัก จักงวดก่อนเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยว่า ลองเบิ่งแต่งวดนี้ เพิ่นยังมักเจ็ดอยู่ครับ เพิ่นบอกว่าเพิ่นจะวิ่งเจ็ดคือเก่า วิ่งเจ็ดคือเก่าครับผมไอ้หนุ่มสกล ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำช่องบ่าวหน่องเป็นเพียงแนวทางนะครับ จังใดก็มารับฟัง มารับโชค มารับสิ่งดีๆไปนำกันครับผม เพิ่นบอกว่า เพิ่นสิขอพักก่อน เพิ่นสิให้บ่าวหน่องคืองวดนี้งวดสุดท้ายของ ของของปีนี้หรือจังใดบ่าวหน่องก็บ่ฮู้เห็นแต่เพิ่นบอกจังซี่ ก็เลยบอกว่าโอ้อ้ายสิหยุด ยาวเลยบ่ ก็เบิ่งก่อน เบิ่งก่อนเพิ่นว่าเพราะว่างวดของหัน ได้อยู่ บ่แม่นว่าบ่ได้เพิ่นให้วิ่งเจ็ดกับวิ่งศูนย์และเลขมันก็เข้าสามศูนย์ ที่เพิ่นให้งวดบางหันเนาะครับเนาะงวดวันที่สิบหกมิถุนายนที่ผ่านมา ก็ได้รับโชคกันไปบ่าวหน่องก็ถามเพิ่นอยู่ดอกว่าเป็นหยัง อ้ายจังสิบ่ให้เลขอีกเพิ่นว่าบ่เป็นหยังดอกพอดี อ้ายเว้าไว้ อ้ายสิให้ฮอดวันที่หนึ่งกรกฎาคม แต่ว่าหลังจากนี้ หลังจากวันที่หนึ่งนี่ เบิ่งก่อนว่าสิพักจักงวดเพิ่นบ่ได้ระบุงวดว่าเพิ่นสิพักจักงวด ก็บ่เป็นหยังนะครับเนาะจะได้บ่าวหน่องก็ยังคิดฮอดคือเก่าบ่าวหน่องก็ยังบอกเพิ่นอยู่ดอกครับว่าถ้าได้เลขมาอีหยังก็จังสะกิดมาบอกบ่าวหน่องก็ได้ที่เป็นเลขอ้ายหรือสิเป็นเลขผู้อื่นก็ได้ถ้าได้เลขอะ เอามาแบ่งปันบ่าวบ่าวหน่องแล้วก็ เอฟ ซี คือเก่าเพิ่นว่าได้ ก็บ่บ่ยากแต่จังได๋ก็คอยติดตามเพิ่นว่าจังซี่นะ งวดนี้ครับ เพิ่นบอกว่าเพิ่นเน้น เน้นตัวเดียวก็คือเจ็ด บ่าวหน่องก็ยังบ่ฮู้ดอกว่าเป็นหยังเพิ่นคือมักเจ็ดอีกเพราะว่าเจ็ดมันมาสองงวดแล้ว เพิ่นว่า เจ็ดมันอาจสิมา อีกก็ได้แต่ว่ามันสิมาคู่กับหยังแค่นั้นล่ะเพิ่นว่า แต่ว่าเลขสิเข้าหรือบ่เข้าก็อย่าว่ากันเด้อเพิ่นว่าจังซี่ บ่าวหน่องว่าบ่ว่ากันดอก เพิ่นให้มาครับ เพิ่นให้เลขสองโตมาก็คือ เจ็ดสี่ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดเจ็ดแล้วก็เจ็ดแปดครับ นี่ครับเพิ่นให้มา ไอ้หนุ่มสกลครับวิ่งเจ็ดเน้นเจ็ดตัวเดียวแต่ว่าเลขจับคู่เพิ่นให้มาสี่เจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดเจ็ดแล้วก็เจ็ดแปดครับ มักบ่มักขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจเด้อครับเด้อเพิ่นให้มาบ่าวหน่องก็มาเว้าสู่ฟัง เดี๋ยวมีหลายคนแล้วครับส่งเลขมาให้แล้ว ส่งเลขมาให้แล้วหลายคนครับ เพิ่นบอกว่างวดนี้สู้กันต่อเบาอย่าไปย่านมันเพิ่นว่า ลงทุนมาหลายล่ะ เลขมันก็มีเขามีหลุดมันเป็นเรื่องปกติมันก็ไม่ผู้ใดคิดดอกว่าสิมาตัวเก่าแต่ถ้าผู้ใดได้เลขตัวเก่าก็ดีใจนำ เพิ่นว่าจังซี่เนาะผู้เพิ่นให้มา แต่ว่าเลขสามศูนย์นั่น มันอั้น เทิงอั้นแล้วก็บางแม่บางเจ้าก็บ่รับ มันก็เลยซื้อบ่ได้ บ่าวหน่องว่าก็บ่เป็นหยัง บ่ว่ากันเพราะว่า มันเป็นเรื่องปกติขนาดบ่าวหน่องให้ต่องวดไว้เลขก็ยังบ่ออกเลย แต่ว่าเลขต่องวดบ่าวหน่อง บ่าวหน่องก็ลงไว้ให้เบิ่งเลยนะครับเด้อถ้าผู้ใดได้เห็น ถ้าผู้ใดเห็นเลขต่องวดบ่าวหน่องมาคอมเมนต์ให้เบิ่งนะครับ ว่าบ่าวหน่องให้เลขต่องวดตัวใด มีหยังแหน่แล้วก็มีจักหาง มาคอมเมนต์บอกกัน ถ้าผู้ใดฮู้ ก็แสดงว่าผู้นั้นได้เบิ่งคลิป ถ้าผู้ใดบ่ฮู้ กลับไปย้อนเบิ่งคลิปว่าบ่าวหน่องให้ เลขต่องวดงวดใด ตัวเลขเป็นตัวใด วันที่หนึ่งกรกฎาคมงวดนี้เรามารับโชคกันคือเก่าครับผม เลขไอ้หนุ่มสกลครับ วิ่งเจ็ด เน้นเจ็ดอย่างเดียวว่าซั่น มันสิมาอีกบ่ล่ะอ้าย ก็บ่ฮู้ล่ะ มาบ่มากัน จังว่ากัน ถ้ามันบ่มาให้มันเป็นพ่วงเอาก็ได้ ให้มันเป็นพ่วงเลขตัวอื่นก็ได้เพิ่นว่าจังซี่นะ อ่ะลองเบิ่งครับเพิ่นมักตัวนี้ เพิ่นก็เอามาแบ่งปัน ส่วนคนฟังหรือ เอฟ ซี สิมักหรือบ่มักก็ขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจนะครับเนาะ เลขมันก็ บอกง่ายๆคือซุมื้อนี้เลขตัวอื่นบ่ต้องไปซื้อไกลดอกซื้อมันเลขเก่าๆนี่ล่ะเพราะว่ามันก็ออกแต่เลขเก่าๆงวดใดงวดใดก็ออกแต่เลขเก่าๆศูนย์สามก็ออกไปตอนนั้นเก้าศูนย์สามออกตอนนั้น ก็ยังมาออกสามศูนย์งวดนี้ งวดนั้นออกสองเจ็ดสอง มันก็ยังมาออก แปดเจ็ดสองอีกอยู่ นี่ยังก็เกิดขึ้นได้ครับ แต่ว่าเพิ่นมัก เพิ่นมักเจ็ดแปด เพิ่นมักแห้งไอ้หนุ่มสกลคือเจ็ดแปดอันนี้เพิ่นมักแห้ง เพราะว่ามันมาคู่กันบางหันแปดเจ็ดสอง มันมาบน แต่งวดนี้เพิ่นมักมักแห้งก็คือเจ็ดแปด ก็เพิ่นสิมักเจ็ดนะ เพิ่นว่ามันสิมาคู่กันกับเลขตัวใดตัวหนึ่งล่ะเพิ่นว่า ก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้องวดวันที่สิบหกเอ้ยสิบหกงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกหกเข้ามารับโชคเป็นน้ำกันกับไอ้หนุ่มสกลครับ คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาเดี๋ยวบ่าวหน่อง ก็สิไปหาหลวงปู่สวงคือเก่าครับผม บ่แม่นว่า เลขที่เขาหรือบ่เขาบ่าวหน่องกลับไปครับเพราะว่า บ่าวหน่องไปถวายดอกไม้ปูไปถวายฟืนปูไปถวาย อันไฟปู บ่าวหน่องไปตลอดครับ บ่าวหน่องบ่ได้ ไปแต่ขอเลขอย่างเดียวบ่าวหน่องไปหาหลวงปู่สวงนี่ บ่าวหน่องอยู่เป็นชั่วโมงสองชั่วโมงเลยเด้ เมื่อเราไปหอดขอแต่เลขแล้วก็กลับมาเด้บ่าวหน่องก็สิไปนั่งเรียนอยู่หั่นไปนั่งเรียนหั่นไปพูดคุยกับปู่ แต่ว่าทะเบียนรถปู่ก็ยังบ่ทันออก หกหก หกหกยังบ่ทันออกแต่บ่าวหน่องยังตามอยู่ครับ หกหก บ่าวหน่องยังตามอยู่ ผู้ใดมักกันลองซื้อติดไว้ก็ได้นะครับเนาะอ่ะย้ำเลขไอ้หนุ่มสกลอีกเทื่อนึงครับผมวิ่งเจ็ด เน้นเจ็ดครับวิ่งเจ็ดเน้นเจ็ดโตเดียว แต่ถ้าเลขจับคู่เพิ่นมักก็คือสี่เจ็ด เจ็ดหนึ่งเจ็ดสาม เจ็ดเจ็ดแล้วก็เจ็ดแปดครับ ลูกงวดนี้เฮาก็มารับโชคไปนำกันคือเก่างวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกหกครับผม บ่าวหน่องกัน พยายามเดี๋ยว วัง วังวังน่ะมันเป็นพระแรกเนาะ ถ้าเบิ่งก่อนครับว่าพอนิรนามเพิ่นสิให้เลขมามื้อใด แต่เพิ่นบอกว่า คอยติดตามแล้วกันให้พอไอ้เฮ็ดเรื่องให้เรื่องหน้าพอแล้วกันเดี๋ยวพอจะเอามาให้เพิ่นว่าจังซี่นะ ก็ลองเบิ่งครับลองพิจารณาเบิ่ง นะครับเนาะก็คอยติดตาม บ่แน่เพิ่นบ่ให้พระนี่เพิ่นอาจจะให้พระสองหรือจังได ของอาจารย์นิรนามเพราะว่างวดว่ามันก็เข้าสามศูนย์เนาะครับเนาะ งวดนี้เฮาก็มาตามกันต่อครับเด็กหลายๆคน อัน แม่สายพินก็จมอยู่โอ้ยบ่าวน้องเอ้ยว่าซั่น จังได๋คือบ่ ใส่สองให้แน่เนาะก็บ่คิดว่าสองมันสิมาอีกว่าซั่นเกือบแม่นแตกสามตัวแม่สายพินน่ะ จมหัวหลักหัวหลอนเลยยังว่า เพิ่นก็บอกว่า <laughs> เอาใหม่เนาะบ่าวเนาะบ่าวเนาะว่าโอ้บ่เป็นหยังดอกแม่ก็ถือว่าไก่เคียงแห้งล่ะเกือบแม่นแตกสามตัวเอา บ่าวเนาะว่าเกือบแม่นแตกสามตัว โอ้เห็นแตกสามตัวนี่เพิ่นว่า แม่ได้เงินหลายเด้เพิ่นว่า เพราะว่าเพิ่นก็ซื้อไว้หลาย จังใดก็ขอให้ ทุกคนโชคดีนะครับนอกงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกหกคิดสิ่งใดสมหวังดังปรารถนา มีเงินใส่ตลอดปีตลอดไป ใช้จ่ายไม่ขาดมือคิดอย่างก็ให้สมหวังดังปรารถนาสวัสดีครับ